เตือนภัยนะคะ ขณะนี้มิจฉาชีพระบาดหนักมากสำหรับแมกนีเซียม7 in 1 มิจฉาชีพจะใช้วิธีการนำภาพนำเสียงของดิฉัน ไปใช้ขายผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่ไม่ใช่ของบริษัท ดังนั้นของแท้แมกนีเซียม7 in 1 จะต้องมีตราของไวต้าไบโอเทคเท่านั้นของแท้บริษัทนะคะ ไม่มีการเปลี่ยน packaging นะคะ ยังต้องเป็นแมกนีเซียม7 in 1 แบบนี้ และที่สำคัญใครอยากได้ของแท้กรุณากดสั่งซื้อในตะกร้าที่เป็นแพลตฟอร์มแบบนี้เท่านั้น เพราะจะสามารถตรวจสอบได้ว่ามีจำนวนคำสั่งซื้อ 6,000 กว่าออเดอร์ อันนี้คือของแท้ รวมถึงมีรีวิว 400-500 รีวิวนะคะ และที่สำคัญทางร้านหรือทางบริษัทจะไม่มีการทักหาลูกค้าก่อนว่าเปลี่ยน packaging อันนี้โดนหลอกหลายคนแล้วนะคะ แม้กระทั่งลูกค้าเก่าที่ซื้อของบริษัทอยู่แล้ว มิจฉาชีพจะโทรไปหรือทักไป บอกว่าเรามีการเปลี่ยน packaging ซึ่งไม่เป็นเรื่องจริงเป็นความเท็จ และเราแจ้งความดำเนินคดีอยู่นะคะสำหรับของแท้เราจะไม่มีการทักหาลูกค้าก่อน และที่สำคัญจะต้องเป็นแมกนีเซียม7 in 1 แบบนี้ กดในตะกร้าให้ได้ของแท้เลยค่ะ เคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะ มิจฉาชีพจะให้คุณกดเก็บเงินปลายทางหรือใดๆก็ตาม เพื่อเขาจะไม่เปิดเผยข้อมูลเลขบัญชีการโอนของเขา ดังนั้นถ้าคุณไม่แน่ใจตรวจสอบให้ดีหรือทักมาถ่ายรูปมาสอบถามกับทางร้านเราได้นะคะ